ตัดผ่าพมาทางพี่ปัดที่นี่พี่น้องเลยเนาะกระลังเสียงเคาะไม่คอตอกแตกต่ำต่ำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เอ่อเพันยกเพันย่เนยอเลยบ่ในพี่น้องเลยเนาะ <c ười> เออบ้านของน้องได้พี่น้องเลยเนาะอันนี้บ้านของน้องของเอ้ยเอ้ยเลเพิ่นเนาะ ยังบ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ่ทันได้ย่อของเจ้าเนาะอือเอาเฮือนเอ่อน้องใดก่อนเนาะมื้อนี้โดยๆโอ้มาเบิ่งก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะอทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันม้สุกส่คนเด้อเนาะเจอกันีคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยป๊าตัดมาเฮ็ดตองย่องอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ไวรวดเร็วขนาดอ่าหนังบักยายเนาะอ่าสิประมาณเดียวกันกับเือนน้อง Honda พ no? no? no. ี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว no? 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 no. no? so ่าอันนี้สีมือสร้างเพิ่นนี่คือสิงามกว่าเนาะพี่น้องเพราะไม้งาม้กเากงามโอ้พี่น้องเอ้ยเออมุงอ่ยังบ่ทันมุงมื้อนี้เนาะมุงสิทันอยู่บ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิค่ําแล้วเออได้แต่ปูแผ่ปูผ้าไว้ก่อนมื้อนี้นอสดีเนาะืเอ้าไปทางใดแล้วเฮือน เอา, <c oughs> อาโอ้วหาสิมามาเบิ่งเขือนมุงส้นเจ้าสิไปนอนใช้ระบาดนี่นอน,นให้เอาไปเกา้าใส่เออใช้ระไม้ตัวไดนบัญสีเอาปูนอนนี่เอาเอาไม้ก้านะเพราะว่าเอาไม่เป็นออกขึ้นไปใส่เขือนก็เลยบุ่มีบ้านนี้ตาย <c oughs> เออสิทันอีบ่สมือแลงฮะมันสิทันอยู่บ่สิทันได้รับแน่นอนอยู่บ่เนาะแล้วก็พึ่งไปซาลีพี่น้องเอ้ยเออะทักทายสบายดียังบ่ทันได้กลับบ้านกับซองเทื่อว่าจันกะกลับเข้ามาหาเจ้าอีกรอบนึงเนาะเออเพิ่นย่อแต่เช้าเพิ่นบ่เนาะโดยโอ้อ่ะขออนติดทําไมจแน่นึงเนาะเสียงเพิ่นค่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย nó, nhau thế sao phụ? Chắc côn nhau mày Lai côn. Lai côn vô. Đời. Ơi, ơi, cắt, cắt. Sao vậy? À, sải phái đấy nè. Này, phải hết chứ? Ơ, mỏi nè. Phân năn đơ, giày phân cắt đơ. Đời. lai đê. Nó. Ừ, phái sọt đấy hể, pí nó hể. Nói, ôm phân má pí. Nó, ôm phân ông má, ôm

สําปีแล้วเนาะเอ่อมื้อแรงก็สินอนนี่ก่อนเนาะพี่น้องเอ้มาเพราะว่าหมนอนมากเบิดพี่น้องเอ้เนาะเอ่อจักสิเฮ็ดจังได๋เอาหยัง้องล่ะบาดนี้พี่น้องเอ้เออไมเอ่อที่มันเหลือเหลืออยู่บ่บ่เหลือเเนาะเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดอ่าทงีเนาะอันนั้นทีมงาน เพิ่นมาซอยนี่บ่โดยเออหลายคู่หลายคนเนาะโดยเออผูกพี่น้องมีแต่ผู้หาวผู้หันอยู่ดอกว่าเั่นซฉเออบ้านของน้องใดได้ขึ้นโค้งขึ้นหทางนี่เด้อพี่น้องเลยเนาะเอ่อทางอ่าซองของวาวินี่เพิ่นเนาะคือว่าอ่าตามแบบพี่น้องเลยเฮือนหลังนี้ถือว่าอ่างดงามเนาะอ่าเน้นหนากลองตารางเฮือนกระซู แบบว่าเขาไว้จูฟืนจูไฟก็ได้เนาะโอ้สวยงามสวยงามงามพี่น้องเลยเฮ็ดแบบเดียวกันบ่ครับเพื่อนน้องใดน้องงานฮอนด้าเพิ่นแบบเดียวกันบ่ก็บูคือกันจากแนวใดอาบัมเลยให้เฮ็ดอ๋อสองสีแบบเดียวกันอยู่บันไดขึ้นทั้งข้างเนาะเป็ดยังน้ำบอพี่น้องเลยกินข้าวได้ว่าเสจเจ้ายังยังอยู่ โดยมีหันหันหน่อยเดียวก็ให้สร้างเกินโอให้เพื่อนกินแต่ตัวเองไม่ได้กินซ้ำบ้านนี้ได้พี่น้องไงเข่าได้ยังอยู่บ่เข่าเข่าอันเข่าซางยังอยู่เนาะเจ้าไปคนไปไหว้ใช่ไหมอยู่ตลาดโอ้ยู่พูเอาไปไหว้ตลาดเงื่อนของกันเอ้ยเมียผุนเนาะเดี๋ยวชักคนเขสร้างเพคน ชอกนี่สังอ,อันนั้นผู้ซอยเพิ่นจะซื้อบ่โด้วยโอ้โหบริสุทธิ์เอ็มด้อยไม่พเพิ่นซ้ำเดี๋ยวเราจะเสียมเงินให้ไปซื้อเอ็มด้อยไม่เพิ่นเลยเออซื้ออันเครื่องสู้กำลังไม่เพิพพ่นพี่น้องบริสุทธิ์ซอยเนื้ออื่นซอยซเซนยัยยูนี่กินให้เพิ่นนี่แหละเนาะเออเอาอันเห็นเจ้าผมมีมุ้งก็ได้ซื้อมุ้งมาให้เนาะ เอออันน uh, ี้คันจ uh, ้องเด้อโดยไว้กั้งมีแล้วบ่เจ้าบ่มีบ่มีโดยเออเอ้าลองอยู่หั่นลองกั้งมึงอยู่เนาะเอาคันจองมาให้เวลาเจ้าอ่าอุ้มลูกไปอ่าหั่นไปนี่เนาะฝนตกเด้อไว้กงเนาะอ่าแต่ว่าตัวนี้ก็เอามุงนอนตรงกลางมุงเด้อมงมายนยนยงครบเนาะบใจเด้อเอเห็นว่ายังบ่มีมุงก็เลยซื้อมุงมาให้ มุงใหญ่เลยนอนสามคนสบายเนาะอย่าลืมกางให้หมอแรงเด้อเนาะเป็นห่วงหมอนอ่อยนี่แล้วเออยันยุงคบเพิ่นเนาะเออผิดตรงไหนหมดกับพอหมดบาลนี้เนาะเออผิด้รงไหนห่อนมือนี่เนาะโ้ยยอดแต่เศร้าคือผิดตรงไหนฮะแกเป็นโค้งเป็นหางเนาะจุ้ย <laughs> à, thì được không ăn kim soi càn quan nào anh cháu à. anh à. cháu bảo anh long căng bưng căng bưng nhiêu long căng long bớt bưng nhiêu เออให้ใบกั้งแยมผลตกเนาะไปซื้อในอยู่นี่กินให้สร้างพอดีงามพี่น้องไงจำเนาะบ่อหน่อยบ่อใ่แล้วก็บ่อสิ้นเปลืองประมาณจนเกินไปเนาะก็ถือว่าพอดีพอดีเลยเฮาซอยมุ้งชนมุงเข้าให้เพิ่นมีความเนีนหนากุ้เกลนะพี่น้องเนาะถือว่าพอดีจำเนี้พี่น้องเไย ลองเด้ออ้อบันไดเพิ่นก็เบันไดน้อยให้เนาะอือไต่ขึ้นพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยสูงยังบ่แล้วตัวนี้ตัวนี้บันไดเฉพาะสร้างเฮ็ดซื่อๆเนาะสร้างไต่ขึ้นซื่อๆพี่น้องเอ้ยอือ พอดีคุงอันนี้เลยเนาะเพราะว่ามันอยากมันมืดเน่เนาะมันมีต้นมะขามนะเนาะอย่านแต่ต้นมะขามแล้วต้นใหญช่ไหมเนาะมะขามหวานบ่บ่มะขามไผ่เพืเ่อนไผ่มะขามนี่เพื่อนั่นนี่โอ้ oh, เพื่อนนี่ยเพื่อนตั้มเข่าอันบ่นั่นคือ,อย่านแต่ต้นมะขามแนละ้วเพื่อนเจ้าเนาะพี่น้องเนาะพี่ยายเพื่อนมาใส้ได้หนิพี่นอนะ้องเลย <laughs> เออ มาคามก็กําลังเป็นซ่ําเนาะเพิ่นก็บ่อยากหานเด้เนาะเออบัดบัดสิบักพูแล้วนี่สิบักยากแล้วนี่พี่น้องเอใส่ก็ยาขึ้นเบิ่งนี่เด้อพี่น้องเอ้ยใ่โโปึ๊บต้นกล้วยก็บ่ได้เอาออกเลยเนาะาไไปซเลยต้นกล้วยเนาะเออกล้วยผู้อื่น phải yêu cô ấy, quay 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 hôm qua ní bóc quay kiao ní bóc tang tụi tròn tang tụi tròn của nó miy an ok. Nó not nó? Ni quân khắc liệt nằm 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 phần nằm nằm อันนี้เสาคว,วันเพิ่นนนี้พี่น้องเคนย่อขึ้นเนาะเออได้กินป๊ามือนี้ว่าสันอ้ะเอเล็งมือเนาะคนนอนอยูงนี่กกอันตรายเนาะเอ,อ,อาแบ้วัดก่อนบอ่<อ>สังเกตสีได้สะ บาร์ียังไม่ได้มาอ๋อทังทั้สียังรอบาร์บีี่อยู่โดยโอ๋อแต่พตรวัดมุ่งก่อนพระซนอยู่นี่ก่อนนะอเน<อ>าะเอาผ้าแล้นั่นลกันแนนไปเพราะว่าสิเอานอนอยู่นี่ว,ไวนะุวไหวายนะ <c oughs> แ,แล้วเนาะเออแม่นและพี่น้องเลยต้องอ่านี่ก่อนต้องเอาผ้าตังผาราวัดมุง่งพอให้เพี่นองนอนมื่อแรงเนาะ การตรวจเงาเด็เกลืองอันน่ะโอเคโอเคมาพี่ไหนมาพี่มาพี่เนาะหยางมาพี่พี่อันนี้เพิ่นมั่งเพิ่นหลังเก่าเพิ่อนนี่พี่น้องเนาะเข้าไปเออเข่าคลองไปป้าไปเพื่อนยาเพื่อนเบสโดยโอเฮ้ยเอาค่มันบทชงบทเล่ากันคือบอกได้เพื่อนยาเพื่อนกับมันหลายคนเนาะเต็มเลยหันกระได้ มดุมดมดุดมุดอุ้มเอาลนกเลยโอเคพี่น้องเลยโอเคเอโอเคเสมือแรงพากันกลางมุ่งเบาจัจเราให้ก่อนเ้อะส้นเศร้าบางก่อนแต่ยังหน่อยก็มีมุงนอนได้เลยหันเนาะ <laughs> โอเคสิพี่เราไงบุ้ยยังมาฝากหลายมันนี่ก็มีแต่มุ่งครับอาจารย์สิเอาเงินให้เด้อพอได้ไปซื้อซื้อน้ำซื้อเอ็มลอยห้สร้างกินเนอะเนาะอาจารย์กะซอยอยังได้โบหลายพี่เราไงเพราะว่าเงินซางกะทางบาร์บินดี้เพิ่นจัดการให้แล้วเนาะมีแต่ซอยนะอยูนะีนะ่กินเนอ,อเออเอาเงินไปซื้อแนวกินให้สร้างเพิน่นเนาะ thì phi áo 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 nó lên đây sao phi nào người hơn cả kẹp nè thằng này cả đi chạy năm đơ A ma nào mưa nay à sẽ đây khẩn du nó để xí ma gì mày mưa nì mưa sét thay là phi nào bất la mưa con bà nì nó à, nào mưa nay là xí vậy cả ma mày đó nó phi nào đi chạy bắt nhầy nó đi sau vẫn บ่มีห้องน้ำเนาะบ่มีหม่งเฮ็ดห้องน้ำซ้ำเพี้ยนเอาไงอ่าซุดตัวนี้เนาะเพื่อนเพื่อนนี่เสาตัวนี้โอ้เอ่อได้กับอ่าทางนี้เพื่อนกลนออกกลนอนเนาะอ่ามันตันทางเพื่อนโอ้เพี้ยนเอาไอ่าเป็นหูปเป็นหางเลยไว้ขนาดสร้างเพื่อนก็นได้เออโต้ซอยกันหลายคนซ้ำมันโมเมนต์แต่นั่นได้นี่เนาะ mô mên sang 2 khuất đấy thì lại khuất đấy <cười> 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 ê <cười> ô xe xe phủ việt phùa luôn quá phi cần vô má vâng nè má vâng nè ờ phi đây hơn mày là nhìm nó ôi cả lăng trên dù hơn ngam là nhìm sơi mười vô ê xe xe má vâng สบายดีเนาะปนม่วงแม่ปนม่วงแม่เออปนม่วงแม่เออเออเนาะฝุดีวิทวิทหัวเจ้าอยู่เนาะอันว่าเอือนเนาะสิพาเมียนอนอยู่ใส่เสม้อเลงดหมูคือกันหอู่คือกันเออเนาะเออมีแต่เหตุขื่นไอพันว่าแน่นด้อเนาะเอาผ่าบัดขึ้นไปกั้ง พากันนอนอยู่ทึ่งก่อนว่าอยู่หันมันนอนมาได้เลยมือนีิเนาะมันมีแนวห้องเลยอ่าอันนี้ได้สิพากันส้นอยู่ฟุ้นก่ออเดินเดินเดยนเดิเอาโอเคเสร็จมือป้าก่อนเนาะสบายดีเด้อน้องได้เด้อเนาะมืออื่นมือหนามือไหนเพื่อ โอ้ผูกพี่น้องเลยสร้างเพื่อนกันกำลังขึ้นหลังคาอยู่เอามุ้งมาให้เพื่อนกับท่านจ้องมานี่พี่น,อน้องเลยคับเงินพอได้ซื้อของอยู่ของกินให้ทางสร้างเพื่อนกันเนาะใครทว่าผลบัวขอยตกพี่น้องใช่มือนีอ่มีแต่ปลากล้วยเนาะบ้านนี้พี่น้องเลยปลากล้วยหลายเลยจีบ ถากสิทางไปไลมมมมายกับ่แม่นบ่แม่นกล้วยล้วเนาะอืเอเน่เพิ่นทายเดี๋ยวอะระวังไม้ระวังตอกเด้อเออบงดูกเด้อเนาะโอ้อใส่ได้พี่งงน้องเอ้ยเนาะเอาเฮือนหลังนี้ผ่านไปพี่งงน้องเอ้ยกําลังสินนสินาเนาะ เออแต่ทางนี้ก็กําลังสิตั้งขึ้นคือกันแต่ยังบ่ทันได้ม้างเทือ่อเนาะทางนี้เนาะโอ้ย,พ,องงอย <c oughs> อพี่น้องเอ้จิ้มๆกันอยู่เอเพิ่นกบเรียบร้อยแล้วบ่เนเจ้าแล้วเนาะสร้างผู้เดียวกันนี่บ่บส่สร้างกันช่วยให้บ้านนโอ้สร้างคนละสร้างกันอพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเนาะเอพี่น้องเอ้ยนอนอยู่นี่ก่อนบ่ ใครโทว่ามันบวบอ่เนาะเอาแผ่วัดเป็นก้างไว้แล้วบ่เปีมดออเปนหัวระวังเด้อฟืนไฟเด้อหะนะมีน้ำมีปลั๊กไฟไฟน้ำมันถือเด้เนาะมันสีสดเด้เนาะอดใจรอจัง่วงนึงกำลังสีมีเฮือนแล้วเนาะดีใจนะอีกนึงครากู้วันนี่ก็ได้พี่น้องเไงน้อมื้อนี้วันจันทร์กับบุ้มมี่ยังมาฝากเอ้ยซ้ำเนาะเดี๋ยวสิ เอาเงินพอได้ซื้ออยู่สเก็ตินเด้อพอแล้วหาะคุมีเงินกันฮะ<า>โอเออคุณมีเงินกันออมุ้ยยังมาฝากเด้นเนาะก็เลยอยากเอาเงินให้ซื้อพอได้ซื้อน้ำให้สร้างนางมืออื่นก็ได้พอ,อแล้วอมีเ <c oughs> จ้ามีอยู่บ่สั่งเงินมีอยู่บ่มี่เงินบาเวลีให้มือนั้น ใหาแช่นให้ชื่อให้ชากอาหนะา,ารเนี่ยมดชามแช่นยัางซ้อมแช่นใครจะชักลูกนใครเป็นไข่คูนี่ก็หมอหน่อยนี่บอเป็นเป็นไข่อไขเออเออเอาไปเอาเงินไปซื้อยาให้น้องเพิ่นก็นได้เดี๋ยวเอาหับไว้หับไว้บริเวณยังหับไว้เนาะน้ำใจจากเฮาเด้อ เออเอาไว้ซอยกันหมู่มาเด้อเด้อก็บ่มีหยังซอยมีแต่ซอยเงินเด็กๆน้อยๆนี่แหละเด้อเนาะเอดีใจนําเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งลูกเด้อเนาะกางงงยามนอนก็ได้เนาะมันย่านย่านยุงเด้เอยุงกัดยุงกินเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอือได้ๆๆครับมือป้าก่อนซะเด้อเนาะสดีเอ้พี่น้องเอ้ยไปเนาะ เอามาเท่นานั้นเองเนี่ยอาจจะได้เห็นเฮือนหลังนี่เกิดขึ้นได้พี่น้องเลยเนาะปออ้าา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 ทางนั้นก็ได้อันนี้พื้นเจ้าบอนี่โอ้พื้นมั่งออกจากเฮือนกำลังจะซีมั่งเฮือนเนะาะ <laughs> เออามั่งที่มั่งยังเตรียมที่เตรียมยังไว้นะกึ๊กึ๊กึกอ,อ,อ,อยู่ทางนี้ก็ได้พี่น้องเลยเนาะจับเช็ดยังไงอ้าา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 าทางน้นก็พี่ทางน้องคนกำลังสิไปใช่แหละ ไปอาบน,น้ำใช่เฮือนเจ้าหลังได้หลันงนี้โอ้เป็นน้าลูกของน้าเบ้าของเอ้ยอันนี้เพิ่นนี่บ่อของสาวแซ่เพิ่นนี้อันนี้เจ้าเป็นหลานเพิ่นเนาะเออพี่น้องเไยกําลังจะไปอาบน้ำติบเข่าหอยสอกอยู่พี่น้องเไย, <c oughs> ย,ย,ยทั้งนี้เออเดินดยนเดิเอ้าโ,โ,โ,โอเคสิพี่น้องเยเนาะงสำหรับคลิปนี้บ่เจ้าก็เข่ามาล,ลําลาทั้งเอ้ยน่องใดเพินน่นก่อน เนาะกําลังสิไล่เฮือนงานอ่มงับมงนอนฮอดบ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่มีแต่สิอ่ขึ้นไปนอนอยู่เพิงก่อนเอาเนื้อกุ้งเนื้อกั้งเอาก่อนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะจังได๋ก็รีมกดีใจนําเด้อเนาะพี่น้องเาที่ได้เฮือนได้ซานพี่น้องเอ้ยอ่าก็ก็มกขอบใจทงใหญ่ใจดีเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยที่มอหมายเนาะอันนี้บ่ของเจ้า่ะอ๋อเต็มอยู่เฮือนหญ้าพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ເອີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະລາກ່ອນິບນສບດີ